อาร์เซนอลพร้อมเดินหน้าทำลายสถิติการย้ายทีม โดยการจ่ายเงิน 90 ล้านปอนด์ให้กับเวสต์แฮม และเสนอค่าเหนื่อยให้กับไรท์ที่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไรท์คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของอาร์เซนอลที่อาร์เตต้าต้องการมาเสริมทัพ พวกเขาจะต้องเผชิญกับการแย่งชิงตัวนักเตะกับหลายสโมสร โดยมีแมนซิตี้ที่เข้าร่วมวงล่านักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน หากอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวไรท์มาได้ นักเตะ2คนที่เป็นตัวแปรสำคัญในการย้ายออกจากทีม กับการมาของนักเตะเพียงคนเดียว ที่จะมาเป็นสมาชิกใหม่ของปืนใหญ่อาร์เซนอลในฤดูกาลหน้า ซาก้า หนึ่งในนักเตะที่อาร์เซนอลจะต้องเสียไปหากดีลนี้เกิดขึ้นจริง เพราะก่อนหน้านี้ ชาก้าพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดการซื้อขายรอบนี้ การเจรจาระหว่างอาร์เซนอล ไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้บรรลุผลสำเร็จแล้ว และตัวนักเตะเองก็ตกลงพร้อมใจกับสโมสรเป็นที่จะเก็บข้าวของออกจากบ้านหลังนี้ไปสู่บ้านหลังใหม่ เหลือเพียงการย้ายออกจากทีมอย่างเป็นทางการ โดยมีข้อแม้ว่าอาร์เซนอลต้องได้ตัวไรมาก่อน จึงจะยอมปล่อยซาก้าออกไปจากทีม ดีลนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อหาตัวตายที่จะมาเป็นตัวแทนกันได้ก่อน เพราะตอนนี้ทางเวสต์แฮมก็พร้อมจะยื้อเวลากับค่าตัวของนักเตะ เพื่อให้ได้ราคาทะลุ 100 ล้านปอนด์ตามที่สโมสรต้องการ กลายเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามว่ามันจะจบที่ตัวเลขใดกับเสื้อสโมสรใด ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าสำหรับอีกรายที่น่าจับตามองว่าจะยังคงอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปหรือเปล่า นั่นคือปาเต้นักเตะวัย 30 ปี ย้ายมาร่วมงานกับอาร์เซนอลในปี 2020 ด้วยค่าตัวประมาณ 45 ล้านปอนด์และกลายเป็นตัวหลักของทีมทันทีเมื่อย้ายมาอยู่กับปืนใหญ่อาร์เซนอลและเป็นหนึ่งในนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของทีมในตอนนี้ในช่วงที่ฟอร์มดี เขาเป็นนักเตะที่ทีมขาดไม่ได้เลย หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน เขาได้หายไปจากทีมไปพักหนึ่ง หลังๆ ก็เจอกับปัญหาฟอร์มตกไปในช่วงท้ายฤดูกาลและเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับจอร์จินโญ่จากตรงนี้อาร์เซนอลก็ไม่ได้อยากเสียปาเตไปจริงๆ เพราะตอนนี้ปาเตยังเหลือสัญญากับปืนใหญ่อีก 2 ปี ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนขายออกไป แต่ในเมื่อได้รับความสนใจจากทีมกระเป๋าใหญ่จากลีกซาอุที่พร้อมจะเปย์ค่าตัวนักเตะในเวทียุโรปเพื่อดึงเข้าร่วมทีม ก็อาจทำให้อาร์เซนอลยอมขายนักเตะรายนี้ก็เป็นได้นำกำไรที่ได้มาล่านักเตะค่าตัวเกือบ100 ล้านปอนด์ หากอาร์เซนอลตัดสินใจปล่อยชาก้าและปาเตออกจากทีมอาร์เตต้าจะต้องเสีย2กองกลางตัวหลักที่เล่นร่วมกันอย่างเข้าอกเข้าใจมา3ฤดูกาลไปพร้อมกัน อาร์เตต้าจะต้องทบทวนและไตร่ตรองให้ดี การขาดขุมกำลังที่ดีในแดนกลางถึง2คนไปพร้อมกันไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน อาร์เซนอลอาจจะต้องรอดูสถานการณ์ก่อน แม้จะเปิดกว้างให้นักเตะได้ย้ายทีมก็ตาม เมื่อคนที่อยากได้ก็ยังไม่ได้สักที ยื้อกันไป ยื้อกันมาเหมือนติดตามละครรายวัน ตอนนี้อาร์เซนอลยังไม่ได้การันตีว่าจะได้ดีแคลนไรท์จากเวสต์แฮม เพราะดีนี้ค่อนข้างลำบากเมื่อมีแมนซิตี้เข้าร่วมวงล่านักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน ออปชั่นที่ทางแมนซิตี้ของเป๊ปกวาดิโอลาเสนอให้กับเดวิดมอยนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยพวกเขาพร้อมเสนอเงินก้อนโตพร้อมแถมนักเตะอย่างคานวินฟิลิปกองกลางตัวสำรองของแมนซิตี้ซึ่งทางทีมขุนค้อนก็แสดงความสนใจในข้อเสนอนี้ด้วยเช่นกัน รับทรัพย์ก้อนโตได้นักเตะแบบฟรีๆเอาไว้ใช้งาน ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลจะเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวดีแคนไรท์มาร่วมทีม แต่หลังจากโดนปฏิเสธข้อเสนอไปถึง 2 ครั้งก็อาจทำให้ดีลนี้ของอาร์เซนอล ล่มก็เป็นได้ สำหรับบทสรุปของดีแคนไรท์ว่าจะเลือกขึ้นเรือใบหรือจะมาแบกปืนก็ไม่อาจจะรู้ได้ และนักเตะอย่างกรานิตซาก้า และโทมัสปาเตจะได้ย้ายออกจากรังปืนใหญ่อาร์เซนอลหรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ